พอเข้าไปในศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อฮกปี๊บ ครูปิดทองหลังหนูคืออะไรอ่ะ <laughs> มีเพลงมีเพลงเจ้าแม่กวนอิม มีเพลงเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นเสียงน้องแมวสวด What the ผมสงสัยเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยปิดแล้วปิดเดี๋ยวทุกคนปิดเพลงเขมรก่อนนะครับขอปิดเพลงเขมรก่อนผมสงสัยมาก มันถึงเวลาเลยนะ โอ้ยเพลงจบแล้วเหรอเฮ้ยยังมีอีก พอพอกูปวดเข่ากูปวดเข่า สุขสันต์วันตรุษจีนโอ้โหย เฮ้ยแมวบ้า เสียงสีของแท้เลย โอ้โหสนุกจริงๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอปิดเพลงก่อนขอโทษขอโทษผมขอปิดเพลงก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวมันเกิน เซียมสี่ใบที่เก้า จะมีเรื่องน่าปวดหัวเข้ามาไม่น้อยจงระวังเรื่องการวางแผนและการหลงลืมรายละเอียดบางอย่าง อาจนำไปสู่ความวุ่นวายและเคราะห์ร้ายที่คาดไม่ถึง ขอให้ตัดสินใจอย่างระวังและระลึกถึงเจ้าพ่อหกปีขอพรให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี What the <laughs> ไอ้ ไอ้กูแค่กูแค่เต้นกับเพลงมึงเองมึงโกรธขนาดนั้นเลยเหรอวะ เจ้าพ่อหกปีเป็นสาปแช่งกูแล้ว เขาต้องการให้แบบเจ้าพ่อหกปีมันสาปแช่งกู ผมผมสามารถไปผมสามารถไปแจ้งใต้คอมเมนต์เขาได้ปะ ผมผมขอขอคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เขาได้ปะวะ พี่ครับผมเผลอกดเข้าไปเล่นแล้วผมโดนเจ้าพ่อฮกปี๊บสาปแช่งแล้วผมต้องทำไงรอบนี้ผมเปิดเพลงนะแล้วดูดิมันจะสาปแช่งผมอีกป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอประเด็นละผมเจอประเด็นละผมเจอประเด็นละผมมีเรื่องเล่าผมต้องขอบคุณ ซี เอ็ม ซี ใบนี้ที่ทำให้ผมนึกเรื่องเล่าออกเจ้าพ่อฮกปี๊บเตือนให้นุชจงระวังเรื่องการตัดสินใจทั้งเรื่องงานและการจับจ่ายใช้เงินอย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรเร็วนักหากมีการให้ผู้อื่นยืมเงินอาจไม่ได้คืนมาในเร็วๆนี้นะเหมียว <laughs> ผมผมมีเรื่องเล่าครับผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับท่อนสุดท้ายเกี่ยวกับท่อนสุดท้ายของ ซี เอ็ม ซี ผมมีเรื่องเล่าที่ ผมเพิ่งไปคิดหนักมากเลยว่าผมควรทำยังไง คือ คุณรู้ป่าวว่า ตอนที่ผม ลาออกมาใหม่ๆใช่ป่ะ ผมนั่งอยู่บ้าน มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้ว่าผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่ที่โรงเรียนผมไม่ได้ตายผมไม่อยู่ที่โรงเรียนแล้วเพราะว่ามันเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทผมที่โรงเรียน ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนสนิทอีกทีหนึ่ง ที่เราเคยคุยกันเพราะว่ามันชอบ แต่เป็นว่าผมจะไม่พูดเรื่องนั้นแต่เอาเป็นว่าคืออยู่ๆวันหนึ่งมาทักผมมาว่า ผมนั่งอยู่กับแม่ใช่ป่ะตรงนั้นแม่ผมแม่ผมนั่งอยู่นี้แล้วผมนั่งอยู่บนพื้น อ่าเออไลน์ดังเชี่ยใครทักมาวะ คนคนนั้นทักมาว่า มึงมึง ช่วยอะไรกูหน่อยดิ แล้วแบบกูบอกว่าผมผมตอบไปเขียนตอบไปว่า ได้ไหนไหนมีอะไร แล้วมันก็บอกว่าอย่าบอกแม่มึงนะ เชี่ยขอยืมเงินร้อยยี่สิบบาท แล้วเชี่ย กูโดนเพื่อนยืมเงินครั้งแรกว่ะ ผมนั่งอยู่กับแม่ใช่ปะคือแบบผมอ่ะผมระหว่างที่ผมนั่งอยู่กับแม่ว่าไอ้เฮ้ยพี่แม่เพื่อนทักมา แล้วแบบ หลังจากนั้นอ่ะ เพื่อนเพื่อนมันก็พิมพ์ว่านั่นแหละที่ผมบอกว่าอย่าบอกแม่นะเอากูบอกไปแล้ว <laughs> กูบอกไปแล้วแล้ว แล้วแบบขอยืมร้อยยี่สิบผมก็บอกแม่ว่า แม่ให้เขายืมดีไหม แม่ผมบอกว่าเออนะลองให้ยืมไปร้อยยี่สิบเองถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร เออ แล้ว แล้วแบบ ผมก็ <laughs> นะโอเคได้เดี๋ยวกูให้ยืมแล้วผมก็เอาตังค์จากแม่แม่แม่ผมก็โอนให้ผมร้อยยี่สิบบาทในใน เค แบงค์ แล้วแบบผมก็โอน เค แบงค์ ให้เพื่อน อ่ามึงนี่ร้อยยี่สิบเอาไปแล้ว เพื่อนบอกแบบมันพิมพ์มาประมาณแบบขอบคุณเว้ยขอบคุณมากเฮ้ยมึงขอบขอบขอบคุณจริงๆขอบคุณจริง แล้วก็มันบอกว่าจะคืนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูคืนวันพุธหน้าด้วย วันพุธหน้าครับ ผมนั่งเล่นเกม ลืม <laughs> ไม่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 แปลกลืมเออผมลืม แล้วผ่านมาหนึ่งเดือนกูก็นึกได้ว่า ตังกูหายไปไหนร้อยยี่สิบวะ <laughs> แล้วผมก็อยู่ๆผ่านมาอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่ง ตังกูหายไปร้อยยี่สิบวะ ผมก็เลย ทักไปว่ามึงคืนตังกูยัง แล้วแบบ อ่านไม่ตอบครับ <laughs> อ่านไม่ตอบครับพี่ชายอ่านไม่ตอบ กูโดนเกรียนครั้งแรกในชีวิตผมไม่เคยให้ใครยืมเงินมาก่อนและนี่คือครั้งแรกที่ผมโดนยืมเงินและก็โดนเกรียนเลย เออ <laughs> เออแล้วทีนี้ ไม่ตอบ ผมจำที่ผมบอกได้ป่าวว่าผมมีเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนสนิทของมันอีกทีนึง ผมก็เลยบอกไอ้เพื่อนสนิทผมว่า มึงไปทวงให้หน่อยดิร้อยยี่สิบบาท เมื่อไหร่มันจะคืนกู มันบอกไอ้เพื่อนสนิทคนนั้นชื่อบีมบอกได้มันบอกได้ได้มึงได้มึง วันต่อมา ไอ้บีมมาบอกว่าเฮ้ยมันบอกว่าเดี๋ยวคืน ผมก็เลยบอกว่าไอ้บีมกูกูเคยช่วยมึงมาเยอะ มึงช่วยกูหน่อยนะทีเนี้ย แบบไปไปตื้อมันหน่อย สามวันต่อมา อ่าเงินเข้าร้อยยี่สิบ <laughs> แล้วแล้วมันก็ส่งแบบสลิปมาว่า กูคืนมึงนะ เออเชี่ยคือแบบคุณผมไม่รู้ว่าคุณฟังแล้วคุณจะจับประเด็นอะไรได้ป่ะนะแต่ให้คุณลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทมัน ผมโดนแล้วนะครับ <laughs> ถ้าผมไม่มีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทมันผมโดนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไม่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 แล้วไม่ต้องหวังร้อยยี่สิบแล้วแต่ปรากฏว่าไอบีเป็นเพื่อนสนิทผมที่เป็นเพื่อนสนิทมาอีกทีนึงก็เลย ครั้งนั้นผมรอดครับ ได้ร้อยยี่สิบ คืน <laughs> เออ เออยังดีที่ไม่บอกนั่นแหละแล้ว แล้วทีนี้ ผมนั่งต่ออีกประมาณ สองสาม เดือนใช่ป่ะนั่งเฉยๆทำนู่นทำนี่อยู่ๆมันทักมา เฮ้ยเพื่อนขอยืมตังค์อีกรอบสิ แล้วผมก็ตอบไปว่า เฮ้ยกูไม่มีตังค์ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วมันก็บอกเฮ้ย กลัวไม่คืนเหรอ ครับ คุณคุณจับอะไรออกวะว่าคุณคุณจับความรู้สึกผมออกวะ กลัวไม่คืนไอ้กูจะเอาเงินยัดหน้าด้วย เงินพ่อแม่เขาหามาเงินก็เงินกู แม่มึงก็เอาไปได้ดิ พ่อมึงเดี๋ยวไอ้แค่มึงขอเงินคนอื่นนะปัญญาเอาเงินไปซื้อชุด พ่อมึง ไอ้ ไอ้ ไอ้หมา ก็ใช่อะดิกลัวมึงไม่คืนอะดิ แล้ว มึงยังมีหน้ามาถามเหรอ มึงยังมีหน้ามาถามอีกว่ากลัวกูไม่คืนเหรอ กลัวพ่อมึงกันดิ เรื่องคนนั้นจบไป เออเรื่องคนนั้นจบไปไม่ไม่ไม่แล้วมันมีความตลกแบบซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นนะคุณคือเพื่อนคนเนี้ยเขาเป็นคนที่นิสัยเหมือนคนแก่เว้ย เหมือนคนแก่ยังไงรู้ป่ะเขาชอบส่งสวัสดีวันจันทร์เขาชอบส่งเพลงให้ผมส่งเพลงให้ผม เพราะว่าเขาบอกเขาเขารู้ว่าผมชอบเพลงเหมือนกันในช่วงนั้นไงแต่คุณรู้ป่ะว่าระหว่างที่แบบเขายังไม่คืนเงินอ่ะเขาไม่เคยส่งอะไรมาเลยนะเว้ย <laughs> มันกลายเป็นเรื่องตลกว่ากูโดนแล้วกูโดนเกลียนแล้ว <laughs> แม่งเป็นอย่างนั้นเลย เออก็คือถ้าเกิดว่าผมไม่มีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทมันนะเรียบร้อยร้อยยี่สิบโดนเกลียน <laughs> ผมก็เลยจำครั้งนั้นเป็นแบบบทเรียนชีวิตว่าไอ้พ่อมึง <laughs> ไม่เอาแล้วให้ยืมเงินเหรอให้แม่มึงยืมเหรอแฟนกูก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทกูมึงยังไม่ใช่เลย พ่อเหรอพ่อพ่อมึงก็ไม่ใช่แม่กูก็ไม่ใช่ไอ้ ขอยืมเงินกูปัญญามันพวกพวก งานการไม่หาทำเองเอาเงินไปซื้อแผ่น ฝังพ่อแม่มึงหาเงินมาให้มึงใช้ด้วย ปัญญาปะ คนพวกนี้โคตรโคตรแบบไร้จิตสำนึกอะมึง แม่งของประเทศเนี้ยแม่งมันคือประเทศนี้ถ้าเกิดว่ามันยังมีคนพวกนี้ประมาณร้อยคนคือแบบแม่ง คือมันประเทศล่มสลายคือแบบ <laughs> แบบระหว่างลุงตู่กับคนคนพวกเนี้ยไอ้เหี้ยคนพวกนี้มันแบบมันมันเกลียดมึงโดยตรงอ่ะมันแบบมันพยายามแบบเอาเงินมึงโดยตรงไอ้สัตว์ <laughs> โกรธอ่ะผมโกรธอ่ะ ผมแม่งผมโคตรโกรธอ่ะ เราอุตส่าห์ส่งเพลงให้ฟังเลยนะ <laughs> เวลามึงส่งเพลงมึงแค่ส่งเพลงมากดส่งมันก็มาแล้วไอ้สิบบาท มึงคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอะ <laughs> ดีเจเหรอ <laughs> ว่าดีเจกูไม่ต้องให้ตังค์เขาด้วยซ้ำเขาเปิดเพลงให้กูฟัง <laughs> แล้วทีนี้ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่อยู่เคยอยู่ในกลุ่มผมตอนที่เรียนปรับพื้นฐานประมาณสองปีแล้วผ่านมาสองปีแล้วก็คือตอนนั้นผ่านมาสองปีแล้วใช่ปะแล้วผมมันเกิดมันวันวันเกิดมันไง ผมก็คิดว่าเออ ก็ happy birthday เล่นๆเพราะว่ามันเคยอยู่กลุ่มเดียวกัน ใช่ปะ แล้วทีเนี้ย ประมาณ สามเดือนต่อมาแบบตึมสามเดือนต่อมา มันทักมาหาผมว่า ไม่ไม่ผมลง story ใช่ปะผมลง story เป็นชา ชาเนี่ยคุณ เนี่ยผมลง story เป็นชาเนี่ย แล้วมันก็ถามผมว่าชาอะไรอ๋องซื้อจากไหน ผมบอกว่าอ๋อชาตามา <laughs> เป็นชาอินเดียตาทาท่าอะไรเงี้ยเออผมก็เลยแบบเชี่ยเพราะว่าไอคนเนี้ยมันชอบกินยังไงชอบกินของดีอ่ะผมก็เลยนึกว่าไอ้เชี่ยมันจะผิดหวังโอ้ยกูตอบว่าชาทาท่าเป็นชาแบบชาโรงงานอ่ะเออมันบอกว่าเชี่ยไออ๋องรู้จักชาเยอร์บามาเตปะ ถ้าคนเล่นบอลผมว่ารู้จักเพราะมันมันเกี่ยวกับนักบอลเออผมก็คุยคุยบาบาบานิดหน่อย เออเดี๋ยวถ้าผมก็บอกว่าเชี่ยถ้าเกิดมึงลองซื้อมาเดี๋ยวมึงบอกลองมาบอกกูด้วยนะเว้ย ก็โอเคคุยคุยเอ้ยโอเคคุยได้เออคุยว่ะ กลายเป็นแบบการคุยกันครั้งแรกในรอบหนึ่งปีของผมกับมัน เออทีนี้เว้ย หนึ่งเดือนต่อมาตึ้ง หนึ่งเดือนต่อมา <laughs> ไอ้อ๋องไอ้อ๋อง อะไรวะแบบผมตอบไปอะไรวะ เออ ช่วงนี้ฝึกงานปะ ปีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมยังเรียนอยู่นะปีนี้ผมจะฝึกงานอยู่ครับ มันถามว่าผมว่าฝึกงานอยู่หรือเปล่า กูออกมาสองปีแล้วมึงไม่รู้เหรอ <laughs> แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไรเพื่อนแค่ไม่รู้เราไม่ว่า เออแต่ผมออกมาปีนึงแล้วไอ้ <laughs> เพื่อนยังไม่รู้เลยว่ากูออกมาแล้วยังนึกว่ากูฝึกงานอยู่เออแล้ว โอเคแบบมันก็บอกว่าเอ้ยอ๋อเหรอโอเคโอเค แล้วแบบพี่ชายแบบเปลี่ยนจากแค่เอ้ยยังฝึกงานอยู่เหรอไปขอขอยืมเงินห้าร้อยได้ปะโอ้โห <laughs> พี่ชายมุ่งมาก พี่ชายมุ่ง เออ โอ้โหภายในสามประโยค ภายในสามประโยค พี่ชายสามารถพยายามขูดรีดเงินห้าร้อยจากกูได้ในทันที <laughs> คุณรู้ป่ะ ผมเคยมีเพื่อนชื่อสรีนา มันเคยเป็นคนที่ช่วยผมเรื่อง เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติมันมันถามว่ามึงกูขอยืมห้าร้อยกูให้เลย เพราะมันเคยช่วยผมไง เออ ทีนี้สรีนา แต่ว่าสรีนาไม่ได้ขอห้าร้อยครับสรีนาแม่งอยู่ๆโทรมาหาผม ปกติสรีนาไม่โทรสรีนานานๆทีมันจะโทรมาที แล้วอยู่ๆมันโทรมาหาผม เฮ้ยมึง กู พี่ชายคนนั้นขอห้าร้อยใช้สามประโยค พี่ชายคนนั้นขอร้อยยี่สิบใช้ห้าหกประโยคใช่ป่ะ นี่พี่สาวคนนี้สรีนา เออ มึงกูขอห้าพันเฮ้ย <laughs> โอ้โห พี่พี่ชายคนนี้ใช้หนึ่งประโยคเพื่อขอเงินห้าพัน <laughs> คือแม่งเป็นไต่เป็นเลเวลเลเวลอะคุณ <laughs> แต่คือไอ้สรีนามึงก็เวอร์เกินไงขอต้องห้าพันแต่ว่ากูไม่โกรธเพราะว่ามึงมึงช่วยกูไว้อะแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้สองคนนั้นอะอยู่ๆเฮ้ยฝึกงานปะเฮ้ยขอห้าร้อยดิโอ้โหก็ก็ตรงเขาก็ตรงดีว่ะเออ แล้วเฮ้ยแล้วแล้วแล้วผมเคยโดนแบบผมเคยโดนทักใน Discord ด้วยเป็นแบบคนจากกลุ่ม mod Minecraft ตอนช่วงที่ผมเล่น Minecraft กับพวกคุณอะช่วงที่ผมเล่น Minecraft กับพวกคุณใช่ปะคือ ผมก็เข้าไปในกลุ่ม mod ก็คือเป็น mod แบบ mod ซีรีส์ที่ผมชอบมาก มันไม่ใช่ ไม่ใช่ modpack เป็น mod ของคนทำคนหนึ่งที่เขาทำโหดมากครับ ผมก็เลยเข้าไปในกลุ่ม แล้วเข้าจนลืมแล้ว อยู่ๆผมตื่นเช้ามา ตื้อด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 ื้อมีเสียงนกจิ๊บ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 เฮีย Discord ดัง เออ Discord ดัง แล้ว แล้วแล้วแล้วแบบ hello เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นแบบ Discord หน้าหน้าอนิเมะ <laughs> Discord หน้าอนิเมะ hello how are you doing มีคนคุยกับกูอะแบบกูผมไม่เคยมีใครคุยกับผมเรื่อง how are you doing เลยเว้ยแล้วแล้วผมก็เออผมช่วงนี้ผมกำลังทำเกมอยู่ผมก็ตอบไปงั้นแหละ คือผมบอกข้อมูลไปว่าผมกำลังทำเกมอยู่อะไม่คงไม่มีใครเอาข้อมูลของผมไปทำหรอกเพราะว่าแค่ทำเกมมันเอาข้อมูลทำอะไรได้ ผมก็บอกว่าอืมผมต้องผมกำลังทำเกมครับผมกำลังหนุกเลยเขาตอบว่า เออ ผมรู้ว่า ผมรู้มันเสียมารยาทนะ แต่ช่วงนี้ที่บ้านผมกำลังมีปัญหาด้านการเงิน ผมต้องใช้เงินไม่ทราบว่าอยากอยากจ้างคอมมิชชั่น งานแอนิเมชันหรือภาพวาดอะไรหรือเปล่า โอ้โหการตลาด <laughs> พี่ชายพี่ชายจบการตลาดระดับแซดโอ้โห ผมก็เลยบอกว่า ผมขอโทษจริงๆว่ะมันไม่ได้อะผมจะจ้างมึงทำไม กูจะจ้างมึงทำไม มึงมีใครกูยังไม่รู้เลย กูจะจ้างมึงทำไมวะ แบบแบบอยู่ๆโผล่มาเชี่ยบ้านผมมีปัญหาผมต้องผมต้องการเงินได้โปรดจ้างคอมมิชชั่นผมกูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครงานกูมึงยังไม่เห็นเลย <laughs> เออไอ้เหี้ย <laughs> งงงงงงมาก งงมากคนเราไม่มีหลายประเภทจริงเออ <laughs> คือถ้าเกิดว่าบ้านเขามีปัญหาจริง แบบก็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 สู้ต่อไป แต่ถ้าเกิดบ้านเขาไม่มีปัญหาจริงไอ้ พวกเดิม